ผมเอามากะว่า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พาพี่มาน้องมาชมรถครับ อ่านเสียหยังครับเนี่ย
ดีครับ
เสียเอครับผม เพิ่นกำลังสิติดเชียงให้ฟังครับไทยเสียงครับ ไทยเสียงแปลง หน้าไหม แปลงซิ่งเลยครับ ให้พี่ให้น้องชมครับ นี่ หมุนอ้อมเบิ่งกันให้เบิ่ง อันนี้เบิ่งสวดทรงองเอวครับ สิสวยงามคือนางสาวไทยเฮาบ่กะสิเบิ่งเอาครับพี่น้องภาพฟ้องเลย นี่ครับ
เขียนได้แต่ตั้งไม่ได้
อ๋อ รุ่นนี้บ่ธรรมดาครับพี่น้อง นะ โอ้โห อ้วน
เอาเบอร์17เนาะ
ว่า บ่รู้เรื่องครับผม โอ้ ควันนะวะ <laughs>
ไม่รู้นะ
คือเป็นจังไดนะครับ
แต่เวลาทำงานอ่ะควันก็ไม่มี เวลาทำงานเกี่ยวอะไรเงี้ย
มันเร่งมาคือควันหลายเนี่ยผม หอบเลยครับพี่น้องควันครับ ลองขยับตัวแล้วอย่า ขยับตัวนะ ขยับซ้ายขยับขวาด้วย
เขาเปลี่ยนกับสปริงแล้วแต่ว่าเขาตั้งสปริง ตั้งกับมะนาวบ่เป็น
นั่นว่าแล้ว
มาแล้ว
หลบกันด้วย
รบกวนมันซิ่ง
หลบก่อนนะครับพระเอกมาเพิ่นว่า โดยเสี่ยเอครับครับผมเจ้าของเพิ่นร้องให้เบิ่งเลยครับ โอ้ โอ้แต่แลนหันเถอะ ถอยหลังเร็วเด้อรถคันนี้ ถอยหลังเร็วเด้อแต่ว่าเดินหน้าจะบ่เร็วเด้อเนาะจะเสียไปวะ โอ้ ปั๊มแห้งปั๊มแห้งอยู่ โอ้ ทดสอบเลยเฮ้ยไปลองเบิ่งดูเจ้า ลองเพิ่นลองให้เบิ่งเลยครับพี่น้อง แลนอยู่รถนี่ยังได้กะแลน
แล่นแท้
แลนแท้ๆโอ้หลีกแล้วพอเจ้าโอ้รอบคือแลนหันเถอะวะ
รอบเดียวดิ
รอบรถคือรอบเร็วเด้อ <laughs> โอ้รอบรถคือแลนหันเถอะวะ โอ้แห้งแห้ง
แห้งแล้วครับ นี่
โอ้รถแลนปั๊ม รอบเขาเจ้าทดรอบเร็วไปครับโยม
เรียนหาความแก้
เออ โอ้เราเกี่ยวเขาว่า ลองเกี่ยวเขาให้เบิ่งความนะครับเนี่ยยาวๆเลย <laughs> อ๋อ โอ้ย เด็กสายพานกระตก <laughs> เออ เสียงสีกันยับเลย เอ้ย รถแรงแซงทางโค้ง แตกแล้วบ่รู้แล้ว ควนครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็ยาวได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ